เอ้ยเอ้ย ไปเต็มไปเต็มตลอดตลอดตลอด นั่นว่าละตัว นั่นนั่นนั่นไปหาพี่ได้ป่ะนี่ มามาลูกมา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 
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วเด็กน้อย สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ ลาสิมาเอากวางตีดูอ่ะอ่ะอ่ะ หาพี่หาพี่มา มาพี่พุ่น ไป ไปพุ่นอย่าเข้ามาปองนี่มันน้อย ไปพุ่นแม่เอากวางไปให้แล้ว หาหมองถูจ้าโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอย่าเข้ามา ช่องมันแคบซอยมันน้อยอย่าเข้ามา เอาแล้ว เอาแล้วไปที่ยังมาเล่นอีกแล้ว <laughs> หยุดหยุดหยุดไปทางพุ่น ไปทางพุ่นเลย
อยากนั่ง
เก้าอี้แม่ตีหัก
นั่งไว้หงายหลังได้ไหม
มันตีหัก นั่นนั่น ที่ขึ้นเตียงไอ้อาจารย์อ่ะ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 หักหักเตียงหัก
มันขึ้นบ่ได้
สร้างพังเลยบัดนี้สร้างพังเลยบัดนี้นั่นนั่นนั่นที่ลากออกไปยังพุ่นแม่ แม่เอาไปให้เล่นอยู่พุ่นแม่ นั่นนั่น เอาแล้วเอาแล้วหัวผู้ใดหัวมันเด้อ <laughs> หัวใครหัวมันนะจ๊ะ <laughs> ต้องพี่กลักกี่นอนตึงๆอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นน้ำพี่เด้อ <laughs> โอ้พี่ลักกี้ให้หนูขึ้นน้ำเน่ <laughs> อุ้ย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  เสียงเดือดเดียงดัง เอาแล้วเอาแล้ว กี้ให้พี่ลาขึ้นน้ำเน่เด้อ เห็นเขาขึ้นนอนก็อยากขึ้นนะเขาตัวหน่อยได้ตัวน่ะตัวใหญ่นะน้ำหนักหลายกว่าเขานะ <laughs> โอ้ย เออ นั่นน่ะนั่นน่ะ พูดอะมีเสียง เอ้ยเอ้ยลักกี้เอ้ยลักกี้ นั่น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  เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาไปเล่นเสียพ่อยังนะ
นั่นนั่นได้ของเด่นอีกแล้ว เอ้ย จับได้อันใดควงหนาเอาอย่างเดียวค่ะ เด็กน้อยเอ้ยพูดอ่ะเออ
มีผ้าโดดเลย
นั่นน่ะเพิ่นไต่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 ไป
ผมเขียนสิผ้าดำ
เอ้
เขียนบ่ได้เอาขาลงถึงจุดอันนี้
ย ทำท่าซื่อๆนี่ล่ะ ฮู้อยู่ว่าเจ้าของขึ้นบ่ได้
กาแฟไปใส่ว่ะ
เออลักกี้เออลักกี้เออ กี้เอ้ยตาเหลียกใส่ละเด้อพุ่นพุ่นมือหน่อย มือหน่อยอยากเล่นน้ำพี่ลักกี้
กาแฟไปใส่ว่ะ
พี่ลักกี้เพิ่นกะยับหนี เอ้ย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 ไปเร็วพี่อรไทย <laughs> อย่าไปนะ เฮ้ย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 พ่อใหญ่เต็มไปทางนั้นแล้ว
มาขึ้นรถ ขึ้นมาได้รถนั่น
เฮ้ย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  เอ้ย เอ้ย ขาหลังมาแล้วขาหลังมาแล้วทำงานแล้วขาหลัง ยกน้ำหนักโชว์ ยกโชว์หน่อยจ้า ยกน้ำหนักโชว์หน่อยจ้า
เอาคันนี้ออกนะเอาคันนี้
ขาไปใส่ขาไปใส่ <laughs> เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อใหญ่เต็มพ่อใหญ่เต็มตลอดตลอดตลอด นานว่าละตัว นั่นนั่นนั่นไปหาพี่ได้ป่ะนี่ มามาลูกมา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  ทางพี่มันเข้าบ่ได้ไปเอามาไปเอามา นั่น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 ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วลูกมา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 
มามา อันนี้
มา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  นั่นเอาละพี่กับห้องพุ่น
อันนี้เอานะบอล
เว้ยนั่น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 ม่วนนะบัดนี้ ไปลงซอยแล้วพ่อใหญ่เสม เออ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 พี่แตงกวาลัดหนา
แล้วพอ
เบรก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 
พอเข่าอยู่ดิพอ
ค่อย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  เออพี่กาแฟมาไล่ละบัดนี้ เออพี่กาแฟไล่เข่าคอกนี่เป็นจังได เป็นจังไดพี่กาแฟมาคุ้มแล้วนะบัดนี้นะ
แล้วพอเอา มาทำอยู่ก่อน
มาเร็วมาเร็ว
กัน อย่างนั้นพี่กาแฟแลน
เอ้ยว้าวุ่นเลยเด็กน้อย
งั้นพอไหมเอาไปก่อน
แน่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 อย่าฟ้าวพอเอาออกก่อน
ออกออก
ตกซะเนาะไม่สิตกอะไรนั่นไม่สิตกอะไรนั่น
เอากัน
อุ๊ย
โอ้ยมานั่งจังไหน น้ำมก อุ้ย
ถูเสยแล้วเนาะไม่สิตกอะเด้อนั่นข้างนั้น
อ๋อเขาสิไม่เอากัน เอา ไม่สิตก
เอา ไม่ตกแต่
อ๋ออุ้ยไม่สิรุดไหนเห็นบ่
<laughs> จอมกวน โอ้ เอามันขาดเอาผุ่นมันขาดทางผุ่น เออมันออกบ่ได้ดอก นั่นเห็นบ่
ตำจังหน่อย นั่นน่ะน้ำ คือกาแฟมากหรือเปล่าเขา
แม่งแต่สิขัดขาตัวนั้น
นะ
เฮ้ย
ถอยไม่
นาทีระทึกว้าวุ่นเลย <laughs> เด็กน้อยออกมาแต่ละทีนี่ว้าวุ่นเลย
โอ้ย
เสียงเสียงเสียง มีเสียงมีเสียง กาแฟเอ้ยมาลาดเด็กหน่อยเด้อสิไปปองนั่นอีกได้นั่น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 ยาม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 ได้ไปปองนั่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ โอ้โหอีโอ้พี่ไดโนเสาร์ <laughs> จับเขาตีลังกาเลย แน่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  ดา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  ฮึบ
ถ้าอีกหน่อยไป
พุด เอ้ยได้มองนั่งเด่นดีระบัดนี้เอ้า หืมหืม
ไปเอาเสียกว่าไปเรียนนะหาเสียกมาพ่อเลยพ่อเลย
เฮ้ยหืมหืมกันเจียวเด็กหน่อยเด้หืมตีจักบาทเนี่ยหืม หืมเอ้ยก็ยิบตาไว้ละยันตึกตี <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังได้ล่ะ หืมหืมหืมจักบาทซะเนาะหืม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 เอ้ยก็ยิบตาไว้มันยันตึกตี <laughs> เห็นหน่อยดื้อบ่ ฮะ เออกาแฟมันลัดทางไว้เออไปพุ่นไปลัดไว้เลยพุ่นมาแล้ว ออกมาแล้วกาแฟออกมาแล้ว กาแฟ พูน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  ไปลัดตัวป่วนหน่อยไว้พุ่นตัวป่วนหน่อยสิออกมาได้ มีเสียงมีเสียง เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เออพี่กาแฟว่าอย่าดื้อ อุ้ยกาหลัง กาหลังพยายามเอาไดโนเสาร์ นั่นนั่นเอาเสือกมาเล่นแล้ว หยุดหยุดหยุด โอ้ย มันตอนคุ้ยตอนงัวเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะนี่เขาเอาใหม่ตันทางไว้ละซอยนั้นบ่ให้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า